วันนี้เชฟพามาทำเมนูกับแกล้มทำง่ายๆนะครับ แต่ชื่อแปลกๆครับ เมนูต้มผู้กองครับ ต้นฉบับทำจากหมูสามชั้นนะครับ แต่เชฟปรับมาทำเป็นหมูสับนะครับ เริ่มตั้งกระทะกันเลยครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ คราวนี้ก็ตามด้วยกระเทียมสับครับ ลงไปผัดให้หอมก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเชฟจะเล่าตำนานให้ฟังว่าชื่อแปลกๆเนี่ยมันมาได้ยังไงนะครับ เรื่องเกิดที่อ่างทองนะครับ ก็ผู้กองพาเพื่อนๆไปกินเหล้ากันที่บ้านครับ กินกันสดึกเลยครับ จนกับแก้มหมดแล้ว ก็บอกเมียบอกว่าให้หากับแก้มให้กินหน่อย ซึ่งตอนนั้นมันก็มีแค่ปลากระป๋องกับหมูสามชั้นอยู่ครับ อ่ะเดี๋ยวมาเล่าต่อนะครับ แล้วก็ใส่หมูสับลงไปรวนให้สุกให้หมดเลยครับ มาเล่าต่อนะครับ เมียก็เลยนำหมูสามชั้นกับผักกาดกระป๋องเนี่ยมาต้มนะครับ ต้มก็ด้วยความอยากจะเอาใจสามีก็เลยทำปรุงรสให้มันแซ่บๆขึ้นมาหน่อยเหมือนต้มยำนะครับ ทุกคนก็ติดใจกันใหญ่เลย แล้วก็เลยบอกว่าเนี่ยแหละ ต้องเมนูชื่อว่าต้มผู้กองครับ อ่ะแล้วเรามาทำกันต่อเลยครับ เมนูนี้ <laughs> เดี๋ยวจะขาดตอน แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปครับ คราวนี้เราก็จะต้มน้ำให้เดือดขึ้นมาเลยนะครับ
เชฟจอมหอมครัวมาแล้วอย่ารอช้า
เมื่อน้ำเริ่มเดือดแล้ว เชฟก็จะมาช้อนฟองออกนะครับ น้ำของเราก็จะได้สีใสสวยนะครับ
อร่อยเกินใครข้าวหมดหม้อทุกวัน เชฟจอมหอมครัวครัวสอนทำอาหารไทย ไม่ต้องพึ่งรวมรวมแค่นี้ก็พอใจ
เมื่อน้ำใสแล้วคราวนี้ก็ตามด้วยผักกาดกระป๋องลงไปเลยครับ ผักกาดกระป๋องเชฟก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำหน่อยนะครับ ไม่ใช่ใหญ่ตามแบบในกระป๋องมาเลยนะ แล้วก็ตามด้วยซุปก้อนลงไปหนึ่งก้อนครับ น้ำปลาครับ
ใครลองสักครั้ง
แล้วก็ตามด้วยพริกขี้หนูลงไปครับ เพิ่มความเผ็ดจะได้แซ่บๆไงครับ
เชฟจอมหอมครัว
บางที่ก็จะปรุงรสชาติให้แซ่บขึ้นมาหมดเลยนะครับ ก็เติมน้ำปลามะนาวแล้วก็พริกเนี่ยเพิ่มเติมกันเข้าไป รสชาติเอาตามที่ชอบเลยนะครับ เรื่องเล่าทั้งหมดนะครับ ก็เป็นเรื่องจริงนะครับที่เกิดที่จังหวัดอ่างทองนะครับ ยังไงใครไปหาดูกันได้ไป search ดูกันเองนะครับ แล้วก็จะบอกว่าอาหารเนี่ยมีการพัฒนามาจากความชอบนะครับ แล้วก็มาจากวงเล่ากัน <laughs> เป็นส่วนใหญ่นะครับ ยังไงก็ลองทำกันดูนะครับ เมนูอาหารนั้นน่ะรสชาติไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ เราทำเองเรากินเอง เราไม่ได้ไปประกวดไปแข่งขันกับใครนะครับ ชอบรสไหนก็ทำรสนั้นครับ ไม่ต้องซีเรียสครับ ทำกินกันเองง่ายๆ สไตล์เชฟจอมนี่แหละครับ